สวัสดีจ้าแม่ออมสินจ้าทักทายเช้าวันที่ แปด สิงหาคมนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้เช้าวันที่ แปด สิงหาคมปี สองห้าหกเจ็ด ภาพรวมราคาทองในประเทศช่วงกลางวันปรับตัวลงตามทองคำตลาดโลก ระหว่างวันมีการสร้างระดับต่ำสุดที่บริเวณ สี่หมื่นสองร้อย บาทต่อบาททองคำสูงสุดที่บริเวณ สี่หมื่นสี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำเงินบาทระหว่างวันเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ สามสิบห้าจุดสามสองหก ถึง สามสิบห้าจุดเจ็ดสองแปด บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ทองคำสปอตช่วงกลางวันเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดหนึ่งห้า ถึง สองพันสามร้อยเก้าสิบแปดจุดหนึ่งสาม ดอลลาร์ต่อหนึ่งทรอยออนซ์ท่ามกลางทิศทางการฟื้นตัวขึ้นของค่าเงินดอลลาร์และอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐจากคลายความกังวลต่อแนวโน้มการเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยของสหรัฐโดยนักเศรษฐศาสตร์หลายรายนะคะได้ให้ความเห็นที่ชี้ว่าเศรษฐกิจสหรัฐไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายแม้มีแนวโน้มการเติบโตที่ชะลอตัวลงก็ตาม ขณะที่นักเศรษฐศาสตร์ผู้คิดค้นกฎของซามคลอเดียซามได้ให้ความเห็นเพิ่มเติมว่าด้วยภาวะเศรษฐกิจสหรัฐในปัจจุบันไม่มีความจำเป็นให้ธนาคารกลางสหรัฐเฟดต้องมีการเร่งปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงก่อนการประชุมเดือนกันยายน อีกทั้งจากประมาณการ จี ดี พี ไตรมาส สามทับสองพันยี่สิบสี่ จากเฟดแอตแลนตาโตที่ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบเป็นรายไตรมาสนักลงทุนจึงปรับลดน้ำหนักลงสู่ระดับ หกสิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อคาดการณ์ที่ธนาคารกลางสหรัฐเฟดอาจปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมเดือนกันยายนด้านสถานการณ์ความตึงเครียดในตะวันออกกลางยังคงดำเนินแนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์และ สองพันสามร้อยหกสิบห้า ดอลลาร์หากหลุดแนวรับดังกล่าวจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ สองพันสามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ สองพันสี่ร้อยสอง ดอลลาร์และ สองพันสี่ร้อยสิบ ดอลลาร์หากผ่านขึ้นไปได้จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ สองพันสี่ร้อยยี่สิบ ดอลลาร์การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่ แปด สิงหาคมปี สองห้าหกเจ็ด อ้างอิงราคาของวันที่ เจ็ด นะคะซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำทั้งหมด สิบสอง ครั้งด้วยกันราคาครั้งที่ สิบสอง เป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็นและเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่ แปด สิงหาคมปี สองห้าหกเจ็ด ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อ สี่หมื่นสามร้อยห้าสิบ บาทขาย สี่หมื่นสี่ร้อยห้าสิบ บาททองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อ สามหมื่นเก้าพันหกร้อยยี่สิบแปด บาท ยี่สิบสี่ สตางค์ขาย สี่หมื่นเก้าร้อยห้าสิบ บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำสรุปรวมนะคะของวันที่ เจ็ด ราคาเป็นลบไปที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทแม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอต้อนรับติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่ออมสินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะยังไงนะคะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามรับชมแล้วพบกันคลิปถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ